โอ้ยมีแต่อาหารรสจัดทั้งนั้นเลยค่ะ ยังไงวิฝากสั่งสลัดเพิ่มให้พี่มิตาด้วยนะคะ
ได้เลยค่ะคุณวิ
แหม เอาอกเอาใจกันดีเหลือเกินนะพี่สะใภ้คนนี้เนี่ย
คุณออมมีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ
ฉันจะไม่อ้อมค้อมนะ ในฐานะที่เราต่างก็เป็นเมียกันด้วยกันทั้งคู่ ถึงแม้ว่ากันเขาจะไม่สนใจใยดีฉันแล้วก็เถอะ แต่ฉันอยากจะเตือนให้เธอรู้เอาไว้ ว่าเธอกำลังไว้ใจผิดคน
คุณหมายถึงอะไร
เธอคงไม่เคยรู้เลยสินะว่าเมื่อก่อนเนี่ย กันเขาทั้งรักทั้งหลงพี่สะใภ้เธออย่างกับอะไรดี ถ้าไม่เชื่อ ก็ลองไปถามกันดูสิ แต่ก็อย่างว่านะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากันเขาจะเล่าอะไรให้เธอฟังหรือเปล่า ถ้าให้ฉันเดานะ ทั้งกัน ทั้งพี่ชายเธอแล้วก็มิตา น่าจะไม่ได้เล่าอะไรเรื่องนี้ให้เธอฟังเลย
แล้วคุณมาบอกฉันทำไม
ก็ฉันสงสารเธอนะสิ ฉันไม่อยากเห็นเธอโดนพี่สะใภ้ปั่นหัวแบบนี้ แต่ก่อนนะฉันได้ข่าวมาว่าคุณกันกับคุณปรินเนี่ยแทบจะฆ่ากันตายเพราะผู้หญิงคนนี้เลยนะ ฉันก็แค่อยากจะเตือนเธอเอาไว้อะ
ขอบคุณที่เตือนนะคะ แต่ฉันไม่สนใจเรื่องในอดีต
แต่บังเอิญว่าเรื่องในอดีตเนี่ย มันยังกลับมาวนเวียนอยู่ในปัจจุบันนี้สิ ใครจะไปรู้ ถ่านไฟเก่ามันอาจจะยังคุอยู่ก็ได้
ฉันจะเตือนอะไรให้อย่างหนึ่งนะคะ ที่คุณยังเป็นอยู่แบบเนี้ย ก็เพราะว่ามัวแต่วนเวียนอยู่แต่ในอดีต ที่มันกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้ ทำไมถึงไม่พยายามอยู่ในปัจจุบันแล้วทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นกว่านี้ล่ะคะ
มันก็จริงอย่างที่คุณวิพูดนะคะ คุณกำลังเล่นเกม ให้ฉันกับวิเข้าใจผิดกันอยู่ใช่ไหมคะ
ฉันสองคนเป็นเมียกันเราก็ต้องเตือนกันไว้สิ กลัวว่าจะมีคนอื่นมาฆ่าไปกิน ผู้หญิงสมัยนี้ไว้ใจไม่ได้หรอกนะ ถึงจะมีครอบครัว ก็ไม่ได้แปลว่าจะไม่ทำผิด
นั่นน่ะสินะ สิ่งที่คุณพูด มันไม่ได้ต่างจากสิ่งที่คุณเป็นเลย จิตใจคุณมันคงคิดได้แค่นี้สินะ คิดเป็นแต่อะไรที่สกปรกสกปรก ฉันไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคุณกันเขาถึงไม่เลือกคุณ ฉันจะบอกไว้ให้เอาบุญนะ ต่อให้ไม่มีวิมาลา หรือว่าผู้หญิงคนอื่นๆทั้งโลก คุณกันเขาก็ไม่มีทางกลับมาหาคุณ เพราะว่าเขา ไม่อยากจะกลับไปอยู่ในนรกอีกแล้ว และไอ้วิธีโง่ๆที่คุณจะปั่นหัววิเรื่องฉัน มันก็คงไม่ได้ผล เพราะว่าเราเข้าใจกันดี
เข้าใจกันดี หรือว่าหาวิธีแบ่งผู้ชายกันได้
อย่าคิดว่าคนอื่นเขาจะต่ำแบบคุณ ฉันจะบอกอะไรให้อย่างนะ อย่ามัวแต่เสียเวลาหาเรื่องให้ฉันกับพี่มิตามาทะเลาะกัน เพราะฉันเชื่อใจและไว้ใจคนที่ฉันรัก ทั้งพี่มิตาและคุณกัน แผนนี้คุณใช้ไม่ได้ผลหรอก คุณออน
BUGABOO อินเตอร์